ไอ้เมื่อไอ้เมื่อไปได้เพื่อนเร็ว
มาดิอยู่ไหนอ่ะ
ไปดิกูอยู่ข้างหลังมึงไงเพื่อน
อ๋อ
หาดิหาดิ
เล่นอะไรวะสามสองสองเหรอ หรือหาแจม
ไอ้แป๊บนึง ไอ้เพื่อน
ตีเขาไหมล่ะ
มาได้ไงวะ เออไอ้มืดมึงรู้ damage สนับยัง
ดูแลวแม่งโคตรแรงเลย เมื่อวานโอ้โหกูก้มไม่ก้มไม่ทันหลายรอบเลยอ่ะตายสนับสอง้สามรอบอ่ะ
โอ เพื่อนสนับโคตรโหดไอ้เหี้ย damage สิบห้า
แม่ง ช็อตเลยอ่ะ
หกเจ็ดเจ็ดหมัดอะไอ้สัตว์ แล้วมึงคิดภาพดิ
แต่แต่มันมีเกาะขึ้นนี่
เออแต่มีเกาะ
แต่แต่ถ้าต่อยอย่างนี้โดนสวนแล้วนะ
เฮ้ยไหนเอาไง
โอเค เดี๋ยวสวนรอบอื่นแล้วกัน
<laughs> เอ้ยไม่ได้เล่นขอเล่นปะขอเล่นปะ
ไอ้ขอขอเขาเล่นได้ดิ
ไอ้เดี๋ยวมันขอเล่นมันพูดดิ
ฝั่งไหนดีวะ ฮัลโหลครับ ขอเล่นด้วยได้เปล่า มามาสองอ่ะ เฮ้ย
เอาไงเพื่อน
โทนี่
ครับ
เราแยกกันเลย
เย็ดมาได้
อื้อหือ
เออเอาแจมด้วยได้ไหมครับ
ครับผม
ไอ้ขยะมันไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วอะ ไอ้ขยะหัวไอ้ขยะเสื้อขาวดูไว้อะ
ฮะ
เกเรจังอะ เอาชัด เล่นอะไรเพิ่มอ่ะเพื่อน
ไม้ไม่เกินสองปะ ตัวตัวปากฉลามมา
ไม่เกินสอง เออเรื่องเล่นอะไรอ่ะ นี่คือว่างอะไรครับว่างเล่นต้องเล่นอะไรเล่นอะไรครับ
เดี๋ยวไม้ไม้ฝั่งนี้มีสอง
ใช่
เล่นอะไรครับขออีกที
ปลาฉลามก็ได้ครับพี่
อ๋อขอบคุณครับโอเคครับ สลับก็ได้นะโกงอยู่ สลับไหมเล่นสลับเล่นสลับไหม ไอ้เพื่อนสลับป่ะเพื่อน
อะไรนะ
อะไรอะ
เออว่ะ
อะไร
เปล่า
สลับเล่นอะไร
กูเล่นปาก
เย็ดแค่ มึงนี่มัน
แค่นั้นแหละ
ได้ ปากก็ปาก
คุยกันว่าอะไรวะ
เล่นอาวุธได้อย่างละสองเพิ่มสนับครับ
อ๋อโอเคนะครับผมสลับให้
อ๋อครับ
เดี๋ยวมึงรู้ไอ้สัตว์หน้าติดไปยังไงอ่ะ อ๋อเออนี่มิลินครับ เอ้ยน่าเชื่อว่าจะเจอที่นี่ อะไร
เฮ้ยจะเอาสนับลำเลยเหรอ
ไม่เพื่อนกูไม่เคยรำรำไม่เป็นเพื่อน
อุ้ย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 ตายอ่ะ
เจอตอนแรก
โทษแล้วกันอุ้ย
อ๋อ น้ำมันเยอะจัดไอ้สัตว์
เฮ้ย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  โอ้โดนสนับหน้าหลังเลยต่อยตุกตักเลย
ไอ้ โอ้ยแม่งชุบด้วยไอ้เหี้ยแล้วชุบแล้วกูต่อยไงอ่ะเพื่อน มึงบอกกูทีวะ
เฮ้ยเฮ้ย คือไปเปล่า เฮ้ย
กูจะต่อยไงให้หมดวะตัวชุบอย่างเงี้ย มึงบอกกูด้วยวะ
เตะดิเตะเตะขึ้นมา
ไอ้เหี้ย
หมุงไม้ ไม่เอาอ่ะสนับไม่เอาอ่ะ เฮ้ย พี่ พี่ไม่เอาสนับอ่ะ นี่นี่เอานี้เอานี้เอานี้โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยขอขอนี้ไม่ได้หรอขอนี้ก่อนไม่ได้หรอ
โอ๊ย
เยอะจังเลย อุ้ย อุ้ย แม่งโดนสนับเหรอ
เออโคตรแรง โคตรแรงอ่ะเออสนับโคตรแรงอ่ะ อะไรอะ
เฮ้ย โดนอนิเมะนะแค่นั้นแหละ
โอ้ไอ้เหี้ย
อุ้ย
แม้ปลายทางเราจะไม่อยู่ด้วยกัน
อืม
แต่ก็รักลือมากนะ
ผู้หญิงกูต่อยนะบอกก่อน
ขอให้โชคดีกับเส้นทางที่เลือก
ต่อย ต่อยผู้หญิงกูต่อยนะ
และพบกันใหม่ น้องชาย
เอ้ยไม่ได้ชูป่ะชูไม่ได้อะ อ๋อไม่เอาเอดีใส่ช่องอ่ะเพื่อน
ที่ต้องบอกความจริงนะ
ไอ้มืดไอ้มืด ไอ้มืด
ได้ได้
ไม่เอาไม่ยุ่งไม่ยุ่ง
อ่ะ
ไม่ยุ่งไม่ยุ่ง
ห้ามยุ่งเหรอ
เออไม่ยุ่ง
ห้ามยุ่งเดี๋ยวอ่ะ
<laughs>
ห้ามยุ่งเดี๋ยวโดนด่าดิ
อะไรมึงอือะไรมึง เอาตีวะตีวะสวนสวนนี่เอาสวนนี่ดิสวนอ๋อ ไอ้เหี้ย
แล้วก็ reset ละไม่ไม่ได้ละ หมดหมดเวลาเล่นแล้ว
เอาดิหมดเวลาเล่นหมด
เฮ้ยแรงเกิน
หมดเวลา
โอ้แพ้เฉย โดนด่าปะเนี่ยโดนทีมด่าแล้วติดเล่นไม่เอาละ
ไอ้เหี้ยคนร้องเพลงนี้ตายไปด้วยว่ะ
เหี้ย กระหน่ำแรงไปว่ะ หยิบ
เกือบตายเกือบตาย
ก้มยาว ก้มยาวก้มยาว
เกือบ
โอ้โห
อ้าว
ชุบผมเลยครับผมอ่อน
ไอ้
Happy birthday
สนับแม่งโคตรโกงเลยสัส
Happy anniversary See nine right here. Happy anniversary และก็ Happy birthday ขอให้อ้วนนั้นมีความสุขดีและไม่ท้อเลยคิดอะไร
โอ้โห
วันนี้เขาเอาพร้อม
โอ้ย
อยู่ด้วยกันในทุกๆวันเขาขอแค่นี้ไม่พร้อมเท Happy anniversary และก็ Happy birthday ขอให้อ้วนนั้นมีความสุขดีและไม่ท้อเลยคิดอะไรก็สมหวังวันนี้เขาเอาพร้อมไปอยู่ด้วยกันในทุกๆวันเขาขอแค่นี้ไม่พร้อมเท ก็อยากจะอยู่กับเธอให้นานที่สุดที่ทำได้ตั้งแต่เจอเธอครั้งแรกก็ยังรู้สึกว่ามันใช่เมื่อก่อนเจอเขายังแค่รู้สึกวันนั้นเธอยังไหวเธอบอกเสมอในทุกๆวันซีนายของเขาต้องทำได้
ออกนะ
เธอแบบนี้อะมันไม่ถูกน้ำเสียงที่เปล่งยังจำได้ดีในตอนที่เขาแรก
เจอ ขอบคุณห้าสิบดวงด้วยนะครับความทรงจำ
ถ้อยวาจาที่พูดออกไปบางครั้งมันอาจจะยังไม่ถูกที่เขาเชื่อฟังเธอมาตลอดก็เพราะว่าเขารักเธอที่สุดไง โอ้ยไอตัวเล็กของเขาโตเต็มวัยที่ผ่านมานะพูดจริงๆนะครับ
ว่างเหรอคุณ
กะโหลก
เขาคน
เอ้า
เต็มใจ
หยอกหยอก
Happy Anniversary นะคะให้แบบเขามีอะไรพูดละเขินกันร้องเป็นเพลงแล้วนะเพราะ
ว่างครับว่าง
ตอนนี้น้องใหม่เข้าเอเอเห็นปะเห็นน้องใหม่ปะ
เขามี ใจ โห
อะไรวะ
ก็แบบว่าเธอเต็มเพลงงั้นหลังจากเพลงนี้ขอให้รวยๆเฮงเฮง
ฮะ บอดนาย
บอทนายอ๋อ
ถ้าเธออยากกินขนมแล้วเขาจะรัวเบงเบงและถ้าอ้วนอยากมีวงโปรด
เข้ามาแล้วเหรอ
เข้ามาแล้ว
จะพบเจอตัวเป็นเป็นรักมากนะฐานะนั่นก็จะรู้วันนี้ว่าเราจะมารักกันถ้าเธอหายไปแล้วจะขอหา
เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาดิ ตี
ไม่กูไปกดในรถค้างกูลืม
ทั้งวันหัวใจที่ไม่เคยผ่องตอนนี้เธอคอยชักนำ
กูลืมตัวไปหน่อย
Happy anniversary แล้วก็ Happy birthday คอยอ้วนน่ะมีความสุขดีและไม่ท้อเลยคิดอะไรก็สมหวังวันนี้เขาเอาพร้อมเปย์
โอ้ชีวิต เออตีหัวมัน
ในทุกๆวัน
ตีหัวมันเออตีหัวมันซะ
แค่นี้ไม่พร้อมเท Happy anniversary แล้วก็
ไอ้เหี้ย
Happy birthday คอยอ้วนน่ะมีความสุขดีและไม่ท้อเลยคิดอะไรก็สมหวังวันนี้เขาเอาพร้อมเปย์เรียนหนังสือเก่งๆนะคะเขาขอแค่นี้ไม่พร้อมเทโอ้โห
สุขสันต์วันเกิดนะครับมีความสุขมากนะครับขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี
โอ้ย เอ้ย
นี่ต้องอีสปอร์ตเหรอคุณ
โอ้ย
เปล่า ว่าง
สี่ nine right here.
ไม่ไปหาอะไรทำอะ
แล้วคุณ
ว่าง ทำไมตัวสูงจังวะ
อู้
อ๋อไอ้เหี้ยเอ้ย
อุ้ยเจมา
ไปก่อน อ๋อ ไอ้เหี้ยนี่ทำเก่งนะไอ้สัตว์
เออเมื่อวานไปได้ท่านี้มาว่ะ
ท่าใหม่เหรอ ท่าอะไรเป็น
พวก วิ่งแล้วไม่เซอ่ะ
ใช่เหรอ เอาใช่ไหมไอ้สัตว์สรุป โอ้ยตายตายตาย
อุ้ยไม่เอาไม่เอา
แกกูตายมึงเนี่ยกูว่าแล้ว
ไอ้บนปิดไมค์
กูอีกมาเหรอ
เออ
เออกูจะถามว่ามึงได้ท่าอะไรมา
วิ่งวิ่งไม่เซอ่ะพวกไม้อ่ะ ที่เวลาเขาตี
แล้วไปเอาจากไหนมา
ตีหลังปุ๊บแล้วพลิกกลับตีหัวแตกเลยอ่ะ
อ๋อพวกของไม้เหรอ
อ่าของไม้ของปากฉลามก็ได้
ใช่เหรอ
เออ
ทำยากปะ
ไม่ยาก
เดี๋ยวค่อยสอนเดี๋ยวค่อยสอน ไม่เซเลยเหรอ
ไม่เซเอาไว้ตีตีหันหันสวนอ่ะเหมือนปกติเราจะปล่อยหลังหลังอ่อนใช่ปะถ้าเราหยุดแต่อันนี้ไม่ต้องละคือวิ่งวิ่งให้เขาตีหลังเลยแล้วก็หันตีเลย
อ่า เฮ้ยเฮีย
<laughs> เฮ้ยแก้งานเร็วแก้งานเร็วตายเร็วนะชุบ
เฮ้ยมืดมืด
แก้งานเร็วตายเร็วนะ
ฟ้า เออ เออ เอออะโยแต่ถ้าหากว่าเธอยังไม่มีใครอยู่ในใจ
นี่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 
โปรดช่วยบอกผมอย่าทำเมินไม่มีใจก็
เอ้ย
นี่เมย์สอนหน่อยดิ
เพราะผมนั้นโคตรกลัวกลัวว่าคุณจะเปลี่ยนไป แต่ถ้าหากว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นแล้วตัวฉันนั้นต้องทำ ใจทั้งใจ
คิดมือทำฟิลด้วยสัส
ขอโทษดีครับ
ไม่เป็นไรครับ
ขออนิเมะขออนิเมะอย่า อย่าขัด ก้มกันก้มกัน อุ้ย ไม่ใช่ขี้หัว
เตะกูเตะมาต่อย กูถีบมาต่อยถีบ ถีบ ต่อย ต่อย
ปืนว่ะใครช่วยกู
ถีบ
เฮ้ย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  เฮ้ย
ไปไหนมึง
เอออ่าไม่สไลด์ละ
ไปไหนมึง ไปไหนมึง <laughs> ไอ้
อ่า แกงานเร็วมา มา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  อุ้ยโดนดวงไม้ข้างหลังด้วยอ่ะ
ไอ้เหี้ยอะไรวะกู แคนเซิลเลยครับขอบคุณครับ เรื่องอะไรไอ้เหี้ย
อ่าสไลด์ หนึ่งหัวก่อน
ไม้เหรอมึงไอ้สัสไม้เหรอมึงไม้เหรอ
เอ้ย
ไม้เหรอ
เอ้ยขอก้มหน่อยขอก้มอ่า
ไม้เหรอ
ไอ้กู ตุ๊บ อุ้ยโทษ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  สนับเยอะจัง
โอ้ย
เฮ้ยโอ้ เหี้ยไม่ได้ทำ ก้มหัวไว้
โอ้ย เออ
ตั้ม
อ่ะ
เอ้ยโทษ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 
อืม อืมเออ เออ
ก้ม
เออ
ก้ม
เออ
ก้ม
เออ
เฮ้ย
โอ้ย
เออ
โอ้ยตายตาย
เออ
โอ้น้อง
โอ้สนับ หมดไปว่ะสองตัว โอ้
<laughs>
โอ้โห
โอ้ย
เอา เอา เกมพลิก เกมพลิกตีมาหนึ่งที ตีมา เฮ้ยเวอร์ไปเปล่า
เฮ้ยเอาว่ะไอ้มืด ชัดโชว์เพื่อน
ว้าว พุทธศพ นะ โหเฮ้ยแม่งแรงไปว่ะ แม่งคือแบบต้องก้มตลอดเลยอ่ะ
รอเฮียอะไรอ่ะ
โอ้ อุ้ยโทษครับ แก้งานก่อนแก้งานก่อน
จบแล้วเพื่อนจบแล้วเพื่อน
เอ้า
ไอ้เหี้ยรวยอ่ะ